โอเคครับผมสวัสดีครับผมเจ็ทเด็กส่งแกงนะครับก็วันนี้ผมจะวิ่งงานสายดึกมั่งนะเพื่อนๆเออเห็นคนอื่นทำเยอะอยากทำมั่งนะครับเพื่อนๆโอเคตอนนี้อยู่ที่อันนี้อะไรนะ วัดเน่งเลยยี่นะครับดูโคตรสวยคอยโอ้ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็คือวันนี้จะมาดูนะครับหลังจากใช้ไอ้ที่จับมือถือของผมนะครับมาร่วมสองอาทิตย์แล้วนะครับเออแต่แม่ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ เออแต่ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ไม่ได้ถ่ายทำตอนคืนนานมากนะครับแล้วก็คือบางบัวทองอ่ะมันมี สถานที่ที่หนึ่งเว้ยแม่งโคตรเฮี้ยนเลย อยากลองดูว่าเออจะกูจะเจอแบบคนอื่นเขาหรือเปล่านะเป็นสุสานคนจีนนะเว้ยเพื่อนเดี๋ยวพาไปดูนะก็เดี๋ยววันนี้เราวิ่งงานไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันตอนนี้ หกโมงสิบสี่นะครับหกโมงสิบสี่นะผมทิ้งยอด ไลน์แมนไปที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามครับก็ Shopee Food ผมทิ้งยอดไปที่สามเก้าเจ็ดนะ โอเคผมทิ้งยอดไปที่ห้าร้อยสี่สิบนะมาดูซิว่าไอ้สี่ร้อยกว่าบาทเนี่ยจะได้ไหมตอนหกโมงถึงเที่ยงคืนนะเพื่อน ไปเดี๋ยวไปลุยกันวัยรุ่นพอดี อำเภอบางบัวทองน่าจัดงานวัดนะครับเพื่อนๆงานวัดอะไรวะเดี๋ยวดูหน่อยสักหน่อยดิ นี่ก็ไม่วิ่งงานละจะดูนู่นดูนี่ไปเรื่อยเที่ยวงานครบรอบหนึ่งร้อยยี่สิบปีและงานกาชาดอ๋อ เป็นงานกาชาดนะครับเพื่อนๆสิบ สิบถึงสิบเก้ามิถุนายนนะครับ หน้าวัดเล่งเนยี่เลยนะเส้นนี้จะได้ไม่ต้องเปลี่ยวนะครับคือตรงนี้ก็น่ากลัวเอาพอตัวเหมือนกันนะบางบัวทองเนี่ย โอ้โห ผมขี่ออกมาจากบางบัวทองนะมันยันนี่ยังไม่ได้งานเลยนะครับเปิดออโต้ด้วยเนี่ย เนี่ยดูดิไม่มีงานเลยอะไรวะ โอเคเดี๋ยวส้มโป่งอยู่ตรงนี้หน้าแมคโดนัลล์เอ้ยหลังแมคโดนัลล์เดี๋ยวนะแล้วตรงนี้จะมีพลังงาน อุ้ยเจ็ดแช่ โอ้ เดี๋ยวเราย่องไปดูหน่อยดีกว่า งานการไม่ทำแล้วดูอะไรก็ไม่รู้ โอ้โหเชี่ยตัวยังใหญ่อ่ะ เออไปดู ที่ตรงหน้า ตอนนี้ขี่มาหน้าเวสเกตนะครับ คริสปี้ครีมอ่ายกเลิกยกคามือเลยสัตว์อ๋อหอใจร้ายเหลือเกินนะกว่าจะกดได้ อ้าวหออย่างเซ็งครับโอเคได้เกียวไดนะครับเกียวไดเซ็นทรัลเวสเกต ไม่รู้อยู่ตรงไหนวะแม่งงงว่ะ มันมีด้วยวะเกียวไดผมไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าวะ แต่ว่าถ้าใช่ก็น่าจะเฟี้ยวเลยไม่ต้องเดินไกลเลยนะ เรียบร้อยนะครับตัวแรกสำหรับค่ำคืนนี้นะเพื่อนชานมนะครับชานมที่ว่าหวานมันยังไม่สัมผัสว่าฉันรักเธอ โอ้โหจะได้ถ่ายจนจบหรือเปล่าไม่รู้นะครับโอ้โหดูฝนดิฝนมาแล้วนะครับ โอ้ขอให้ถ่ายจนจบแล้วกันนะก่อนจะถึงบ้านลูกค้านะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดออโต้นะโอเคให้มันรันเลยเดี๋ยวเราจะได้งานต่อไปเลยนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลากดนะไปเลยโซ่วัยรุ่น ไปตัวที่สองแล้วนะครับ บางบำรุงทรัพย์เป็ดย่างไม่เคยรับเลยวะที่ไหนก็ไม่รู้เว้ยเออ ตอนนี้อยู่หน้าวัดเจนะครับโอ้โหฝนดังปึ๊ดเลยฝนยังยังมืดอ่ะไม่รู้จะรอดหรือเปล่าครับเพื่อนๆคืนนี้ถ้าฝนตกก็เดี๋ยวดูกันใหม่นะว่าจะทำยังไงนะเพื่อนสำหรับสายดึกวันนี้นะเออ ฝนจะตกเลยโอ้ยอัดคลิปก็ฝนตกเลยย่างเฮียเป็ดย่างไหนวะ บำรุงทรัพย์เป็ดย่างโน่นไง เล่นกับแมวก่อนได้ไหม เมียว Shopee ครับ
ปีไม่ดัง
หนึ่งหนึ่งศูนย์พี่ ไม่ดังนะ <laughs> มันเป็นอย่างนี้นะพี่แอปเนี้ย
ใช่ไหม
ใช่ไม่ดังทุกร้านอะ
นั่นเคยแต่แต่เมื่อวานนี้อันนี้นะ เมื่อวานนี้บอกอยู่
<laughs> ของวานดังเหรอ
เมื่อวาน Shopee มารับค่ะออเดอร์มาแล้วค่ะ
อ๋อ
แต่วันนี้
อ๋อ เป็นร้านค้าที่พูดจาแบบว่าน่ารักแล้วก็ดีมากเลยนะครับ ร้านบำรุงทรัพย์เป็ดย่างนะพูดจาแบบว่าน่ารักมากเลยนานๆจะเจอร้านค้าแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็ อุดหนุนหน่อยนะร้านบำรุงทรัพย์เป็ดย่างนะครับ นะอยู่หมู่บ้านรัตนาธิเบศรนะครับผม วันนี้กลางคืนก็ค่อนข้างที่เปลี่ยวมากนะครับ เหมือนนี่เลยรักเราเดี๋ยวนี้ไม่หวานเสียแล้ว <laughs> มีน้อยใจแฟนด้วย น้อยใจแฟนก็ไม่ควรมาพ่นกับกำแพงแบบนี้นะครับ ปี้ Shopee Shopee ออเดอร์มาแล้วมีไหม ไม่มาเลยนะออเดอร์เนี่ย มาแล้ว Shopee ออเดอร์มาแล้ว เจ๊แอนมาเท้าเดือด มรกตสยามอย่างนี้แล้วเนี่ยโอ้มีรถบ้างไม่มี โอ้โหนี่ไง วนหน้าเผาเมรุเผาศพเลยนะครับ โอ้โหมึงทำร้ายกูมากเลยนะครับออโต้นะ กี่โลเนี่ยเย็ดเป็ดสามโลนะครับเพื่อน สามโลไปรับของนะ แล้วก็ ไปส่งลูกค้าอีกหกโลนะครับสิบบาทเย็ดแค่ ถ้าใครไม่ขี่เวฟหรือว่ารุ่นที่มันประหยัดประหยัดหน่อยนะรับรองครับร้องเลยนะครับ ร้องเลยนะนี่แค่สี่สิบบาทกดไปแปดโลแล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับเราขับเวฟนะครับร้อยยี่สิบบาทก็ขี่ได้เป็นพันนะครับ ประมาณพันสองนะเพื่อนตก Shopee หนึ่งสามหนึ่งนะครับ ครับผม แข็งใส อันนี้น้ำแข็งใสนะแต่ถ้าอยากได้คนใส่ใจแล้วก็ เจ็ดเด็กส่งแกงดีนะครับว้าว เธอเบ้าสิ ที่หมู่บ้านนี่หมู่บ้านอะไรครับเนี่ยใช่เหรอวะเนี่ย Google พามาทางนี้นะครับ โอ้โหมืดตึบเลยครับนี่หมู่บ้านจริงเหรอวะเนี่ยเฮียดูดิ โอ้โห ถามจริง ใช่วะโอเคมีหมู่บ้านจริงนะครับไอ้เหี้ยหลอนเลยนะครับโอเค ดูดิ คิดว่าอย่างนี้จะเป็นหมู่บ้านจริงเหรอวะ ไม่เคยเข้ามาเนี่ยหลงหลอนเลยครับ มืดตึ๊บเลยโอ้โหฝน เราจะได้ถึงสักเจ็ดตัวไหม อีก สี่อีกอีกสี่ชั่วโมงครับ ขอสักสี่ตัวกันนะอ่ะชั่วโมงละตัวจะได้ไหมโอ้โหฝนตกแล้วครับ จะรอดไหมวันนี้วัยรุ่น โอเคครับถ้าผมมาบ้านกล้วยนะผมจะแวะอยู่ตรงนี้เพื่อน จะมี Texas Chicken อยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ซูซูกิ แล้วก็โอ้ Subway ด้วยนะครับ เยอะแยะหลายร้านเลยจอดอยู่ฝั่งตรงข้ามก็เด้งนะครับตอนนี้ผมจอดฝั่งตรงข้ามนะก็ได้ Texas Chicken นะครับ ภาชนะพิเศษโอเค เดี๋ยวฟ้าวครับตัวที่สี่นะ ขออีกสามตัวได้ไหมเจ็ดตัวจะได้เลิกกันแบตจะหมดด้วยแบตสามสิบเอง เออสองทุ่มนะครับฝาก let's go วัยรุ่น ผมบอกเลยนะครับว่าในกรุงเทพอ่ะมันเด็กๆครับ นี่ตอนนี้ผมอยู่แค่พิมลราชนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้สองทุ่มของพิมลราชนะเดี๋ยวดู มืดเติบไอ้สัตว์จะบอกเลยนะครับ นนทบุรี นี่ขนาดนนทบุรีแล้วเนี่ย เติบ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  เพราะฉะนั้นถ้าวิ่งอยู่แบบว่านนทบุรีเนี่ย วิมลราชบ้านใหม่เนี่ยมันจะตื่นเต้นมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อเพื่อน ทุ่มครึ่งนะครับแบตเหลือสิบหกนะ ผมว่าไม่น่าจะรอดนะเพื่อน ไม่น่าจะรอดนะเอาเอาไงดีวะ อันนี้สี่ทุ่มนะครับสี่ทุ่มนะแค่เส้นนี้ก็ มืดตึ๊บเต๋อเลยนะครับมืดตึ๊บมืดตึ๊บเลยง่วงนอนด้วยครับ
โอเคครับเพื่อนๆก็ตอนนี้ประมาณเกือบๆจะเที่ยงคืนนะครับ ฝนตกฝนตกตั้งแต่สี่ทุ่มกว่านะผมก็เลยไม่ได้ถ่ายนะอดไปดู เรื่องราวลี้ลับสยองขวัญเลยนะเพื่อนๆเออ การวิ่งกลางคืนก็ดีอย่างนะคือรถมันจะไม่ค่อยติดเว้ยรถไม่ค่อยติดแต่ว่ามันก็จะหลอนๆน่ากลัวน่ากลัวหน่อยคิดว่าตัวเองจิตอ่อนหรือว่าร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงหรือว่าไม่พร้อมจะปะทะกับพวกโจรอะไรพวกนี้ก็อย่าวิ่งกลางคืนเลยนะครับ ข้อดีข้อดีอย่างเดียวคือมันอาจจะวิ่งง่ายใช้ความเร็วได้นะ แต่ข้อเสียมันก็เยอะนะทั้ง โจรนะครับทั้งหมานะแล้วก็เสี่ยงที่จะเกิดออเดอร์ผีเยอะ ออเดอร์ผีอะออเดอร์แกล้งอะแล้วก็ต่อ ซี เอส หรือว่าฝ่ายดูแลคนขับเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะครับ เออเสี่ยงที่จะโดน อาชญากรรมสูงมากนะการจะโดนปงโดนปล้นเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาน่าจะเล็งพวกไรเดอร์เป็นหลักนะเพราะ เพราะเขาจะเห็นว่าเออมีทั้งมอเตอร์ไซค์มีทั้งโทรศัพท์แล้วก็เงินสดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่มั่นใจยังไงก็อย่าวิ่งกลางคืนเลยนะเออส่วนส่วนผมมันบ้าๆบอๆบ้าๆเป๋อนะ แล้วก็พร้อมจะบวกอยู่แล้วนะผมค่อนข้างจะบ้าพลังนะเอออยากแบบว่าจับโจรด้วยมือเปล่าอย่างเงี้ยกะดึกรอบหน้าจะพาไปดูจริงๆเว้ยสุสานฮวงฮวงซุยของ บางบัวทองเนี่ย มันจะติดกับสุเหร่าเขียวเฮียน่ากลัวศาสตร์ โอ้โหเมื่อก่อนเนี่ยแบบชื่อชื่อกระชอนเลยนะครับในย่านบางบัวทองนะโอเคก็ ไม่ค่อยให้อยากดูยอดเลยเพราะว่าเดี๋ยวแม่งมาวิ่งตามเส้นทางกูหมดนะครับอ้อ Shopee ได้ประมาณนี้แล้วกัน ปิ้งห้าร้อยเก้าสิบสองมั้งแล้วก็ LINE MAN ได้อยู่แปดตัวนะสองแปดสี่ นะก็ประมาณแปดร้อยกว่าบาทเก้าร้อยกว่าบาทเหนื่อยมากนะครับชานเมืองนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ พอดีส่วนตัวก็จะได้พวกงานงานตัวใหม่เว้ยเป็นงานแบบว่าคือเราต้องออกเงินให้ลูกค้า คือเราต้องจ่ายเงินสดให้ร้านค้าแล้วก็ร้านค้าแล้วก็ลูกค้าเนี่ย จ่ายผ่านบัตรไปแล้ว แล้วทีเนี้ยงานแม่งหมุนกลับมาจากเงินสดเงินสดที่เราจ่ายเนี่ย หมุนกลับมาเป็นเครดิตเว้ยมาพูดคุยกันแล้วกันผมว่าหลายๆคนน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับไอ้งานเดี๋ยวคุยกันคลิปหน้ากันนะเดี๋ยวผมอัดก่อนเดี๋ยวผมเรียบเรียงสคริปต์ข้อมูลข้อมูลก่อนนะโอเคเจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ